จ้องอะไร เออน้ำลายนะ อืม จ้องนี่ดิ ฮะ โอ้ของคนน่ะ อุ้ย อุ้ย <laughs> จ้องตาบอกกับพี่อ้าน้ำลาย อื้อบ่มีตอนอื่นวะมีเนื้อให้มันนานมีแต่มัน อืมน้ำลายไหม มันฮ้อน มันฮ้อนอยู่ มันฮ้อน มันฮ้อนอยู่ห่วย ให้มันเย็นก่อน มันเย็นก่อนลูก รอก่อน มันเย็นก่อน ให้มันเย็นก่อนอย่าเฝ้า รอก่อน รอก่อน
เราไม่ไหวแล้วครับพ่อ
รอก่อน รอก่อน
แล้วแหละครับแม่
รอก่อน น้ำลายเต็มขาเลย นั่นมันฮ้อน
โอ้ยบนซึน
อืม ไปออกไป พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว